นะครับวันนี้ครับเป็นการแข่งขันของลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับไปเลย ลิเวอร์พูลเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับวันนี้นะครับอืม เออแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับลิเวอร์พูลในบ้านเลยนะครับ แล้วก็ลูกบอลไปได้ ลิเวอร์พูลก็จะได้เป็นโอกาสเคลียร์ก่อน เริ่มเกม เริ่มเกมแล้วนะครับ ลูกบอลมาแล้วอาดาบุเยีย พาเลอร์
ให้อะไรวะ
อาซิ อะไร
แม่ว่าจะให้อีหารที่แม่ซื้อมาดีกว่าเหม็น
บอลมาทาวัต ทาวัตทำได้ถ้าเขากระโทษประตูจะกัดได้ครึ่งครั้ง เออ ลูกบอลมา พุ่งออกหลังประตูไปครับลูกบอลกระดอน ลูกบอลมาแล้วอาดาบุเยีย รีเบนชิ รีเบนนี้รีเบนนี้ เตะไหมไม่เตะครับโอ้ค้าง โขกไป โขกไม่ได้ ลูกบอลเบอร์ลี่ไอ้บอลได้ยังก็ได้โอ้ยังเซฟได้อย่างนี้มันเป็นกีเวน กีเวนเปิดไปให้รีเบนฮิ โขกแต่ยังได้ลูกบอลอยู่ ลูกบอลเลี้ยงลูกบอลมาแล้วเอ้ยลูกบอลผ่านไปไม่ได้โดนลุมห้าคน ลูกบอลมาเออ มาแล้ว ทางด้านเบก้า เบก้าเลซิต ลูกบอลมาแล้วก็เปิดกลับไปให้อาราบีแต่ถูกลูกบอลสกัดไม่ได้ลูกบอลมาแล้ว ยิงมาทางลาซิตลาซิต ลูกบอลส่งให้อาราบีแต่ถูกสกัดไม่ได้ ทาวอสอะไรหมดครึ่งแรกไปศูนย์ประตูศูนย์นะ โฆษณานะครับเสด็จดัง ผู้สนับสนุนใจดี เสียง ลูกบอลมาแล้วลูกบอลโอยังคิดอยู่ ส่ง ส่งไม่ส่งกลับหลังเลยติดครับ เทอรี่ ยังไม่ได้ ลาซิดอยู่เออยังเซฟได้อยู่ทางด้านเควิน เควินเปิดไปโอ้ยแต่ยังทำได้อยู่ ลาเชล มาแล้วลาซิดลาซิดมา โอ้โหเลี้ยงหลบมีการเลี้ยงหลบเล็กน้อย ลงไปลาซิดส่งไปให้กับดาวิเยลูกบอลมาถึง ส่งกลับหลังมา ลูกบอลยังอยู่ที่ฝั่งลิเวอร์พูล ลาซิดมาแล้วแย่งลูกบอลได้ส่งไป แต่ลูกบอลยังอันนั้นได้อยู่นะครับอาวาส เอียลาซิด แย่งลูกบอลได้แล้ว ส่ง
พี่เคยแพ้ไหม
ส่ง มาแล้วถูกสกัดไม่ได้
พี่เคยแพ้ไหม แพ้ไปแล้ว
คาวัตได้ลูกบอลยังไม่ได้ ยิงลูกบอล ใหญ่แล้ว กระโดด โอ้ยลูกบอลส่งไปดิครับ ส่งไปเบอร์ก้ามาแล้ว ไม่ได้พลาเทล ลาซิดลาซิดนะครับกองหลังพลาเทลลูกบอลหลุดมา ตรงกลาง ออกประตู ไหลออกไปครับดูลูกไป เตะหลุดออกไปไกลดีๆครับ ผู้รักษาประตูจะทำการเปิดครับ ทางเดียวเปิดกลับไปให้รีบินชิเปิดไม่ได้ เออร์แลนด์ มาแล้วเบอร์รี่ เบอร์รี่เบอร์รี่วิ่งมาตัดหน้าครับ เปิดไป อาดาบุย วิ่งช้ามากครับ อุ้ย หมดจบครึ่งหลังไปครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ นะครับเสมอกันแบบกันเลย ส่วนทางด้านตารางนะครับตารางข้อมูล อันดับ นิวคาสเซิลอยู่อันดับหนึ่งนำไปเจ็ดคะแนนนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำไปสี่คะแนนนะครับลิเวอร์พูลอันดับสามนะครับ ส่วนทางด้านแมนเชสเตอร์ โอ้โหลบหนึ่งคะแนนนะครับโอ้โห ทำประตูได้ไปหนึ่งนะครับ เราจะทำการแข่งต่อนะครับ เจอกับแบล็คเบิร์นนะครับต้องเก็บสามแต้มมาได้ เร็ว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  เอาเบิร์นะครับเคลียร์กันเลย บอลไปแล้วทางด้านเอเวอร์เยีย จะดูบอลได้หลุดมาตรงกลาง เลี้ยงลูกไป โอแลนด์ กลับได้ เบอร์รี่ คุมเชิง บอลอยู่ทาเรบ มาซิ เจรูทารู ส่งกลับมาเบอร์รี่ ทาเรบส่งไปให้อาดาบีอาดาบีส่งกลับมาได้ ทางด้านแบ็คเบิร์ด ส่งไปทาวัตลูกบอลจะออกไหม ปล่อยให้มันออกไปเถอะ ชุ่มสุ่มไปแล้วทาวัตวิ่งมาโอ้ดูบอลได้อาดาบีอาดาบีโอ้ไม่ได้ทาวัต ไง เบก้าเบก้า ส่งไป บอลมาแล้วอาดาบีอาดาบีอาดาบี โอ้ยลูกบอลถูกตัดไม่ได้ ถ้าเก็บสามแต้มมาไม่ได้เลยครับจะลบสองคะแนนเลยนะครับ ไม่ไม่ลบ ไม่รู้ว่าเกมนี้มันคิดกันอย่างนี้เออเจ้าเสายังโอกาสรอดอยู่นะครับ ลูกบอลหลุดออกไปได้ทุ่มเลยครับ ลูกบอลมาแล้วลูกบอลมาแล้วลูกบอลหลุดมาเปิดไปยังเซฟได้อยู่นะครับ ลูกเตะมุม ลูกบอลมุมมาเอ้ยยังได้ได้อยู่เตะออกไปอีกครับโอ้ลูกบอลกระดอนโดนเท้านะครับ มาแล้วมาแล้ว โขกเข้าไปเข้าประตูแบ็คเบิร์นนำหนึ่งศูนย์นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังศูนย์อยู่นะครับ ทางด้านเบอร์สิบครับมาซิตี้นะครับ มาซิตี้นะครับ ลูกเปิดถ้าเปิดไปที่สวยมากแล้วก็โขกเข้าประตูนะครับ แมนซิตี้เคลียร์แล้วส่งไปไหม ไม่มีใครตามมาเลยนะครับโอ้โห มาแล้วมาแล้วลุยมาแล้วลุยมาแล้วลุยมาแล้ว บอลมาเอ้ย นี่ครับอุตส่าห์บอลเล่นะครับ จบครึ่งแรกไปนะครับ ครึ่งหลังต่อเลย มันเสียเวลาในหน้าตุ ทางด้านนี้เคลียร์เลยนะครับ เคลียร์ไปแล้ว ลูกบอลหลุดมาเอ้ยลูกบอลหลุดไปดิ ลูกบอลมาแล้ว ลูกบอลมาเฮ้ยโอ้โหโดนสกัดไม่ได้ลูกสกัด ลูกบอลตัดไป ตัดก่อนยังไงต่อส่งไปครับฟาวครับ ฟาวฟาว หาช่องหาช่องครับหาช่อง
ท่องศีลห้าเป็นปะวะ โอ้ยสบายมาก ไหน ข้อหนึ่งปานา เป็นไร ที่นาเขาห้ามลักทรัพย์ถ้าหลวงไม่จับนี่ก็ไม่เป็นไร
โอ้ยจับได้อยู่นะครับ ลูกบอลมาแล้วทางเพอร์เรส โอ้ยลูกบอลถูกตัดไม่ได้นะครับทางเมสซี่ เมสซี่ ชิคกี้โอ้ยฟาวฟรีคิกนะครับ ตัดไป ลูกบอลเปิดไปแล้ว ลูกบอลมาแล้ว
ทำความสะอาดศาลาเสร็จแล้วก็ลงไปกวาดลานวัดด้วยนะ
ลาซิสมาแล้ว สกัดโอ้ย โอ้ยดันแย่งกันได้อยู่ครับโอ้ ยังเซฟได้อยู่ยังกีเว่นนะครับยี่สิบนาทีสุดท้ายมาแล้ว น่าจะทำยากอยู่นะครับทางด้านแมนซิตี้เฮ้ยหลุดหรือไม่โอ้ยไม่ฟาวโอ้ตาย
หลวงพ่อถามสักนิดที่ว่าทำไมหลวงพี่ถึงขึ้นมาบวชวัดที่อยู่บนยอดเขายอดดอยสูงๆแบบนี้
ฟาวอีกแล้วเนี่ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ โอ้ยลูก ล้ำหน้าครับ ยังเรายังได้อยู่
ผู้หญิงคนนี้เป็นใครอะคะ มันด่ามันดิ เขามากอดแขนพี่ได้ไงอะ มันมาสองคนเลยนะเว้ย
โอ้ยหลุดอีก จบครึ่งโอ้โหครับ ไม่ได้สักประตูก็แพ้ยับเยินยับเยินจริง ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับก็แพ้ไปครับหนึ่งศูนย์สองตาเลือด ไปแล้วครับ